การเดินทางย้อนเวลาได้มีอยู่จริงหรือ ศาสตราจารย์สตีเฟน ฮอว์กิง นักฟิสิกส์ชื่อดังระดับโลก ได้จัดงานเลี้ยงที่แปลกประหลาดที่สุดงานหนึ่งในประวัติศาสตร์ นั่นก็คืองานเลี้ยงสำหรับนักเดินทางข้ามเวลาจากอนาคต เขาได้จัดเตรียมงานเลี้ยงอย่างพิถีพิถัน มีแชมเปญ อาหารว่าง และบอลลูนตกแต่ง พร้อมรอคอยแขกผู้มาเยือนจากอนาคตจัดขึ้นที่วิทยาลัยกอนวิลและเคอัส พร้อมทั้งระบุตำแหน่งพิกัด GPS งานถูกจัดวันที่ 28 มิถุนายน ปี 2009 อย่างไรก็ตาม ในงานนี้มีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือเขาไม่ได้ส่งคำเชิญให้ใครเลย จนกว่างานเลี้ยงจะจบลงแล้ว การทดลองนี้มีวัตถุประสงค์ง่ายๆก็คือ หากการเดินทางข้ามเวลาไปยังอดีตเป็นไปได้จริง ในอนาคต นักเดินทางข้ามเวลาเหล่านั้นก็จะสามารถค้นพบคำเชิญที่ถูกเผยแพร่นี้ได้อย่างแน่นอน และใช้เครื่องไทม์แมชชีนเดินทางย้อนกลับมายังวันและเวลาที่กำหนดไว้ได้ เพื่อมาร่วมงานเลี้ยงกับศาสตราจารย์ฮอว์กิง ศาสตราจารย์ฮอว์กิงรออยู่ในห้องจัดงานเลี้ยงเป็นเวลานาน ท่ามกลางบรรยากาศที่เตรียมพร้อม แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด ก็ไม่มีแขกจากโลกอนาคตปรากฏตัวแม้แต่คนเดียว แม้ว่าศาสตราจารย์ฮอว์กิงจะใช้การทดลองนี้สรุปว่าการย้อนเวลาไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ก็ยังมีข้อสันนิษฐานอื่นๆ ที่นักวิทยาศาสตร์และผู้คนทั่วไปถกเถียงกันว่า นักเดินทางข้ามเวลาอาจถูกห้ามไม่ให้ย้อนกลับไปยังช่วงเวลาก่อนที่เทคโนโลยีการเดินทางข้ามเวลาจะถูกคิดค้น หรือการย้อนเวลาอาจจะก่อให้เกิดเส้นเวลาใหม่ แนวคิดนี้เสนอว่าทุกการกระทำหรือการเปลี่ยนแปลงในอดีตจะทำให้เกิดเส้นเวลาใหม่ แยกออกมาจากเส้นเวลาเดิม หรือที่เรียกว่าจักรวาลคู่ขนาน นักเดินทางอาจไปปรากฏตัวในเส้นเวลาอื่นทำให้ศาสตราจารย์ฮอว์กิงในเส้นเวลาเดิมก็ยังคงนั่งอยู่คนเดียว หรือเส้นเวลาที่ย้อนกลับไปกลับพบว่าไม่ได้มีการจัดงานเลี้ยงใดๆเลย หรือไม่มีศาสตราจารย์ฮอว์กิงในเส้นเวลานั้นด้วยซ้ำงานเลี้ยงของศาสตราจารย์ฮอว์กิงจึงแสดงให้เห็นว่าณตอนนี้เราไม่มีหลักฐานว่ามนุษย์ในอนาคตสามารถย้อนเวลากลับมาได้ แล้วคุณล่ะคิดว่าการย้อนเวลานั้นมีอยู่จริงหรือไม่